ครับก็หลังจากตอนต้นเดือนเนี่ยที่ตัวงบกำไรไตรมาสสามของ RCL มันออกมาเนี่ยแล้วก็กำไรเนี่ยออกมาค่อนข้างดีมากเมื่อวานเนี่ยเรามีตัว Analyst Meeting กับทาง RCL แล้วก็โทนการประชุมเนี่ยออกมาเป็นบวกเล็กน้อยนะครับ ก็สิ่งที่นักลงทุนเนี่ยยังคงให้ความสนใจเนี่ยก็คือประเด็นว่าทำไมตัว ค่าระวางเรือของ RCL เนี่ยสามารถที่จะทำได้ดีกว่าตัวดัชนีอ้างอิงอย่างตัว ซี ซี เอฟ ไอ แล้วก็ เอส ซี เอฟ ไอ เนี่ยได้ค่อนข้างมาก ซึ่งผู้บริหารเนี่ยก็มีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทั้งสองดัชนีเนี่ยมันอิงกับตัวการขนส่งของจีนค่อนข้างเยอะในขณะที่ RCL เนี่ยมีการขยายไปยังเส้นทางอื่นๆเช่นเส้นทางอินเดียแล้วก็ตะวันออกกลางซึ่งทั้งสองเส้นทางนี้เนี่ยทำได้ดีค่อนข้างมากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา ก็เป็นเหตุผลทำให้ค่าระวางเรือของ RCL ทำได้ดีกว่าดัชนีทั้งสอง ทีนี้ถามว่าแล้วถ้านักลงทุนที่ติดตามตัว RCL เนี่ยจะตามตัวดัชนีไหนเนี่ยครับก็ผู้บริหารบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีดัชนีอ้างอิงอื่นๆที่สามารถอิงผลประกอบการของบริษัทได้ แต่ว่ายังเชื่อว่าดัชนีอย่างตัว ซี เอฟ ไอ แล้วก็ เอส ซี เอฟ ไอ เนี่ยยังคงเอาเป็นดัชนีอ้างอิงสำหรับการดูแนวโน้มกำไรของบริษัทได้อยู่เพราะว่าจีนเนี่ยก็ยังเป็นผู้ใช้บริการหลักของการขนส่งทางเรือ ทีนี้ถามว่าราคาหุ้นในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาในช่วงไตรมาสสามเนี่ยที่กำไรมันออกมาดีแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยดูไม่ได้สะท้อนถึงผลประกอบการตรงนี้เท่าไหร่เป็นเพราะอะไรเนี่ยเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่ตลาดมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มของอุตสาหกรรมเรือคอนเทนเนอร์ในอนาคต เราคาดว่าตัวค่าระวางเรือในช่วงไตรมาสที่สี่แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบห้า โดย Quarter to date ดัชนีค่าระวางเรือ ซี ซี เอฟ ไอ เนี่ยได้มีการปรับตัวลดลงมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบหก ตัว Clarkson เนี่ยได้มีการประเมินว่าเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยจะเผชิญกับสภาวะ Oversupply ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่คำสั่งต่อเรือเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างมากก็จะทำให้เรือเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะในปี สองหก แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีปัจจัยกดดันก็คือเรื่องของตัวทะเลแดงที่มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายมากขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าเรือเนี่ยสามารถที่จะกลับไปวิ่งที่ทะเลแดงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงต่อตัวค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยค่อนข้างมาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเราไป track ดูตัว ปริมาณการขนส่งของเส้นทางในทะเลแดงเนี่ยก็ยังพบว่ายังไม่มีเรือที่วิ่งกลับไปนะครับเพราะว่าคาดว่าจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าที่ผู้ให้บริการเดินเรือเนี่ยจะมีความมั่นใจมากขึ้น ก็ถามว่าผู้บริหารเนี่ยมีมุมมองยังไงนะครับต่อแนวโน้มของอุตสาหกรรมเขาก็ยอมรับนะครับว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมีความท้าทายค่อนข้างมากแต่เชื่อว่าปัจจัยภายในอย่างเรื่องของตัวงบดุลที่แข็งแกร่งปัจจุบันเนี่ย RCL มีตัว ดี อี ต่อ ดี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม เท่าเท่านั้นเองแล้วก็บริษัทเนี่ยมีแผนที่จะมีการเพิ่มตัวประสิทธิภาพในการดำเนินงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าจะมีเรือใหม่ที่ต่อใหม่เนี่ยในช่วงไตรมาสสี่ปีหน้าเนี่ยเข้ามาอีกสามลำซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ปริมาณการขนส่งและก็การประหยัดเรื่องของตัวพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของบริษัท ก็ด้วยราคาเป้าหมายของเราแล้วก็ราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยก็มีตัว upside ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ยังคงแนะนำซื้อสำหรับตัว RCL ที่ราคาเป้าหมาย ยี่สิบแปดจุดห้า บาทก็ปัจจุบัน RCL เนี่ยซื้อขายอยู่ในระดับ Price per book value ที่ ศูนย์จุดสี่ เท่า ก็สำหรับ RCL มีประมาณนี้ครับ
ครับ เดลพี่ถามนิดนึง คือตอนนี้จุดเด่นคือเอาสำหรับ เรามองเข้าไปเนี่ยก็คือตัว RCL เนี่ย คือจำได้ช่วงยุคนึงเนี่ยมันจ่ายปันผลแบบสูงมากเลยนะ ถูกไหมเดล มากแบบมากๆอ่ะแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันมันก็เหวี่ยงลงมาเหลือ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ คือเข้าใจแหละว่ามันเป็น cycle ของเรือมันก็คือมันก็ไม่ได้เป็น defensive play เนาะมันก็ไม่ได้เป็นแบบ yield play ในระยะยาว คือ อ่ะแล้วเมื่อเทียบกับ จริงๆเมื่อเทียบกับเรืออย่างพีมาเนี่ย โอ้ปันผลเขานิ่งมากแล้วดูโอเคแล้วก็แบบแบบยิงยาวไปสามปีห้าปีแบบเนี้ย คือมันจะมีเฟสที่มันกลับมาที่เป็นปันผลแบบเริ่มนิ่งๆได้หรือยังครับครับเดล
ครับเราก็มีการสอบถามตัวผู้บริหารนะครับว่าเรื่องของแผนไม่ว่าจะเป็นปันผลหรือว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยบริษัทมองยังไง
อืม
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีแผนที่จะเพิ่มตัวเงินปันผลเนี่ยที่มีนัยสำคัญเพราะเขามองว่าตัวอุตสาหกรรมเนี่ยยังเผชิญกับเรื่องของความท้าทายความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะเก็บตัว ความแข็งแกร่งของงบการเงินของเขาไว้ก่อนแล้วก็บริษัทเนี่ยก็ยังมีแผนที่จะเพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพการเดินเรือเรื่องของการนำเรือใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังไม่มีแผนที่จะเพิ่มตัวเงินปันผลในระยะสั้นนี้ครับ
อืมโอเคนะครับอ่ะเดลกลับมาคำถามนิดนึงสมมติอันนี้คือภาพระยะสั้นๆนะสมมติเดลพี่อยากให้เดลมองมองไปทั้งปีสองพันยี่สิบหกเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกว่า คนมันก็มีความกังวลว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นทั้งปีที่มันมี Impact ของเรื่องของ Trade Tariff ถูกไหม ปีนี้มันวัดยากเพราะว่ามันมี tariff จริงแต่ทุกคนก็เร่งกันทำให้งบมันก็ยังดูดีอยู่นะเนี่ยดูจากงบเนี่ยมันก็ยังดูแบบ เจ็ดพัน กว่าล้านปีหน้ามันลงไปเหลือพันล้านเนี่ยนะครับคือแต่อย่างสมมตินะเราอิงจากบ้านเราก่อนส่งออกก็คือจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเหลือหนึ่งผมดูจาก ดับเบิลยู ที โอ คาดการณ์ Global World Trade เนี่ยนะครับก็ลงไปเหลือ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะครับคือต้องบอกว่า RCL เนี่ยยังจะน่าเล่นหรอคำถามคือมันยังพอไปได้ใช่ไหมหรือว่ามันต้องลงรอลงลึกกว่านี้แล้วค่อยซื้อดีไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวคิดยังไง
ครับผมมองว่าตัวอุตสาหกรรมเนี่ยมันผ่านจุดเขาเรียกว่าจุดที่ดีมากๆไปแล้ว แล้วก็ในช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดที่วัดถึงความแข็งแกร่งของบริษัทว่าจะสามารถรับมือกับตัว ตัวอุตสาหกรรมที่มันท้าทายขึ้นได้ไหม ถามว่าแล้วปัจจัยอะไรที่จะทำให้ RCL เนี่ยกลับมาน่าสนใจก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการที่บริษัทเนี่ยสามารถที่จะมีการขยายรูทไปยังเส้นทางที่เขาสามารถที่จะ ทำกำไรได้อยู่ในสภาวะที่ตลาดโลกเนี่ยมันมีการหดตัวลง แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่เราคาดหวังก็คือเรื่องของการที่บริษัทเนี่ยมีการจ่ายตัวเขาเรียกว่าเงินปันผลหรือว่าตัว เงินที่บริษัททำได้ค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดบริษัทมีการเปลี่ยนแผนตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นตอบสนองเชิงบวกได้ครับ